ทำเอากระตุกต่อมเผือกอีกแล้วค่ะ เมื่อมีข่าวว่าทางด้านอดีตพระเอกดังช่องมากสีคนหนึ่งนะคะที่ปัจจุบันผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์เตรียมเปิดตัวลูกคนแรกภายในอาทิตย์นี้ค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านคุณชมพู่ก่อนบ่ายนะคะ ได้มีการเขียนชื่อว่าเป็นใครค่ะ ให้กับคุณบุ๋ม ปนัดดา งานนี้ทำเอาทางด้านคุณบุ๋ม ปนัดดาถึงกับอุทานกลางรายการเลยค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมจากข่าวนี้กันเลยค่ะจากกรณีที่มีเพจดังอย่างเพจ ซี ทู ค่ะ ได้ออกมาโพสต์ถึงอดีตพระเอกช่องหลากสีค่ะ จากที่เคยจ้ำม่ำแต่ว่าตอนนี้หล่อเข้มทรงแดดดี ละครเรื่องล่าสุดในฐานะนักแสดงอิสระเต็มตัวเกี่ยวกับท้องฟ้าแสงแดด ศาสตร์กระสุนมาเฟียทั้งเรื่อง ประกบทั้งนักแสดงรุ่นใหญ่และนางเอกนักแข่งรถ ซึ่งตอนนี้ค่ะผันตัวไปเป็นยูทูบเบอร์มีคนตามหลักแสน ล่าสุดได้อุ้มเด็กน้อยมาสวัสดีปีใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับตรงๆว่าเป็นลูกเจ้าตัวค่ะ แต่ก็ไม่ได้ปกปิดแต่อย่างใด ล่าสุดค่ะทางด้านคุณชมพู่ก่อนบ่ายนะคะ ได้ออกมาพูดถึงกระแสดังกล่าวค่ะ ในรายการตกมันบันเทิงว่ายังไม่เจอว่าเขาอุ้มลูกจังๆ แต่ช่วงหลังที่ทำงานด้วยกันเขาดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ถ้าเปิดตัวไปคนก็จะไม่แปลกใจ พอดีกับเวลาเหมาะสมแก่เวลา ยังอยู่ในวงการมาแนวสนุกสนานให้ความสุข มีเสน่ห์ในการออกทีวีพร้อมบอกอีกด้วยค่ะว่าหล่อแล้วก็ภรรยาของพระเอกหนุ่มคนดังกล่าวนะคะ เป็นสาวนอกวงการค่ะ โดยการนี้ค่ะทางด้านคุณชมพู่ก่อนบ่ายนะคะ ก็ได้มีการเขียนชื่อว่าเป็นใครให้กับคุณบุ๋ม ปนัดดาดูค่ะ ซึ่งพอทางด้านคุณบุ๋ม ปนัดดาเห็นนะคะ ถึงกับอุทานออกมาเลยว่าใช่ปะ ก็ตกใจอยู่นะ เซอร์ไพรส์อยู่ ก็รู้ว่าอายุได้แล้ว แต่ที่ผ่านมาเขาปิดตัวเงียบเรื่องคนข้างตัวมาโดยตลอด ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมทางด้านคุณบุ๋มก็บอกว่าก็เซอร์ไพรส์อาจจะติดเรื่องงานละครหรืออะไรทำให้ยังเปิดตัวไม่ได้ก็เข้าใจ แต่ไม่ได้เป็นในมุมลบเป็นเรื่องที่น่ายินดี รอเจ้าตัวเปิดตัวเอง ซึ่งงานนี้ค่ะจะเป็นใครนะคะ ก็คงต้องรอเจ้าตัวออกมาเปิดตัวกันเองภายในอาทิตย์นี้อีกไม่นานเกินรอแน่ค่ะ ที่เราจะได้รู้ว่าพระเอกคนดังกล่าวเป็นใครค่ะ